ค่ะ สวัสดียามดึกค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ ว่าจะไม่ลงคลิปให้ชมแต่ก็ อ่า ไม่ได้นะคะ วันนี้พาแม่ไฝไปเปลี่ยนแผนนะคะ เปลี่ยนแผนพาแม่ไฝเข้าไปหาหมอเลยวันนี้เย็นนี้เลยนะคะเพราะว่า
อ่าได้ ก็
น้ำมันขึ้นมาเยอะนะคะกลัวว่าพรุ่งนี้จะออกจากกุมภวาปีไม่
ว่าเราจะค่อยๆปรับยาลง ค่ะ
แต่ตอนนี้ก็กินอาหารได้เยอะแล้วก็น้ำลายก็ไม่ไหลแล้ว
ได้นะคะ เมื่อกี้ขี่รถมาก็ยังท่วมนะคะเห็นไหมคะ อันนี้ก็ฟังคุณหมอพูดเลยนะคะ
ค่ะ อ่าไอตัวลดอักเสบเนี่ยเมื่อก่อนให้กินเช้าเย็นนะเดี๋ยวนี้เราก็ให้กินวันละครั้ง
เนี่ย อืม
พอหลังจากพ้นสัปดาห์แรกไปก็จะเป็นวันเว้นวัน
อื
นะคะ
ม
แล้วก็ล้างปากทำความสะอาดปากปกติ
อืม ค่ะ ไม่รู้ว่าปากเป็นยังไงบ้างแล้วนะตอนนี้
ได้ ค่ะ อาการแบบหนักขึ้นเลือดไม่ดีแล้วก็จะให้หยุดก่อน
อืม กลัวละกลัวละกลัวละ ดูปากก่อนดูปากก่อนโอ้ยตาเนี่ยก็หวงหวงตาเนี่ยหวงมาก ดูปากก่อนลูก
โอ้ ยแดงใจเลย
แต่ว่าเขาว่ากินอาหารได้นะ
ค่ะ
กินอาหารได้
โอเค อ่าก้อนมันเริ่มมาอีกแล้วตอนแรกก้อนมันหายไปแล้วแผลข้างปาก
ก้อน อ๋อเหรอคะ
ค่ะ
หมายถึง
เอ่อมันอักเสบเยอะ อ่าแล้วก็มีการแบบติดเชื้อจากช่องปากก็จะมีก้อนๆอยู่
อ๋อ อื ม
ตอนนี้อาจจะได้กินยาฆ่าเชื้อต่อ
ค่ะค่ะ ดิ้นได้ไหมลูกแสบปากแล้วลูก ตกใจ <laughs> โอ้ระวังนะ
เออ
แสดงว่าเขาแสดงว่าเจ็บเจ็บเจ็บจริงๆนะ
แสบ
แสดงว่าเจ็บเจ็บ
จะกลับบ้านอยู่แล้ว
โอ้ ไม่เอาลูกไม่เอาไม่เอาไม่เอา
โอเคเสร็จแล้ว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 
ไม่เอาพอแล้วพอแล้วลูกพอแล้วพอแล้ว
เสร็จแล้ว
ค่ะ ก็กลับบ้านแล้วนะคะ ตอนนี้ ประมาณสองทุ่มนะคะ ประมาณสองทุ่ม กลัวว่าน้ำมันจะขึ้นมาเยอะเหมือนกันนะคะ อ่า ทางที่จะออกจากอุดรนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้ วันนี้หลายคลิปหลายเรื่องราวต้องขอโทษขออภัยที่มันอาจจะไม่ อ่า สละสลวยในการทำคลิปนะคะ เพราะว่าก็ ก็พากัน ก็พากันทั้งวันเหมือนกันนะคะ กับเด็กๆ นุกก็เลยมีคลิปหลายคลิปนะคะ นี่ก็เป็นทางจะเข้าไปโรงเรียน นุกผ่านทางนี้วันนี้ เพราะว่านุกจะเอาอาหารไปให้หมาจรตรงที่ ที่นุกนี่นี่ที่นุกกลับบ้านตอนเลิกเรียนเขาจะมารอนุกอยู่ตรงนี้ทุกวันนะคะ
กินก่อนนี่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  กินกินกิน
วันนี้นุกก็ห่วงเขา
เออกินกินก่อนกินก่อน
นุกก็เลยมาทางนี้อีกนะคะทางนี้อีก
กินกินเดี๋ยวแม่จะไปแล้ว
ซึ่งปกติมันจะเป็นทางกลับจากโรงเรียนเนาะ
ไปแล้ว ไปรีบกินรีบกิน
ถึงไม่ได้มาโรงเรียน แต่ว่าวันนี้นุกก็เป็นห่วงนะ นุกก็เอามาให้เขากินแล้วนุกก็จะเลี้ยวเข้า ทางทางไปหาสามแสนอีกทางหนึ่งนะคะ นี่เป็นห้วย ห้วยที่น้ำเต็มเลย เยอะมาก แล้วก็อันตรายนะคะ น้ำลึกมากนะคะ น้ำมาเยอะ แล้วก็เริ่มจะท่วมถนน
ห้วยเลยเนาะห้วยน้ำคลอง
ในตลาดแล้วนะคะ นุกก็ ก็ รอดูต่อไปว่าถึงวันจันทร์จะไปถึงวันจันทร์จะไปทำงานได้ไหมนะคะ แวะตลาดนะคะ แวะตลาดตอนตอนช่วงช่วงประมาณนี้ประมาณบ่ายสามนะคะ ไปคนเดียวนะคะ ไป ซื้อข้าวสารแล้วก็ไปส่ง สามแสนนะคะ ก็
โอ้ประตูไม่ได้ปิดได้จ้ะ
ขอบพระคุณที่ผู้ใหญ่ใจดีท่านเมตตาสนับสนุนให้เด็กๆสามแสนได้มีข้าวสารด้วยนะคะ
ปิดประตู
ขอท่านมีความสุขความเจริญนะคะ
น้ำจะท่วมตลาดแล้วเด้
ที่เมตตาเด็กๆ ข้าวสารนะคะข้าวสารของสามแสนคือ
กำลัง เปิดถนน
เมื่อคืนนี้มันก็ฝนตกหนักนานหลายชั่วโมงนุกก็นอนน้อยนะคะ รู้สึกว่าวันนี้ ก็จะเหนื่อยๆล้าๆหน่อย เพราะว่าทำ พาเด็กๆไปทำวัคซีนด้วยนะคะ เปลี่ยนแผนเอาแม่ไฝไปวันนี้นะคะกราบขอบพระคุณในความเมตตาด้วยนะคะ ที่เมตตาแม่ไฝนะคะ นี่ก็กราบขอบพระคุณคุณยายหมอค่ะ ที่ท่านเมตตาผาสุกกับบุญช่วยนะคะทำวัคซีนเข็มสองนะคะ
ปลูกสองเข็มแล้วลูกวันนี้
ก็ประมาณนี้นะคะประมาณนี้
ดูหน้าตายิ่งผู้ร้ายอยู่โอ้ย
เจ้าผาสุกเขาก็วัคซีน
ดุดันด้วยนะ ซีนี่
เป็นผู้หญิงนะเนี่ย
เข็มสองก็
ใช่ครับโหดครับ
ฉีดสองครั้งนะดูหน้าตาก็จะ
หมอหมอมี
หน้าตาเปิดๆนะเนี่ย
แต่ตอนนี้ก็แข็งแรงดีเล่นซนเหมือนเดิมปกตินะคะ ถึงทำวัคซีนแล้วก็ซนได้นะคะซนได้ หยอดเห็บหมัดด้วยค่ะหยอดเห็บหมัดด้วยนะคะ จะเป็นพัสดุอาหาร บำรุงร่างกายของแม่ไฝนะคะกราบขอบคุณคุณยายหมอด้วยนะคะ ขอให้ท่านมีแต่ความสุขความเจริญนะคะ ที่เมตตาแม่ไฝเมตตาเด็กๆนะคะ ก็เอ่อ ทำทำคลิปเสร็จนุกก็ว่าจะไป อาบน้ำนอนพักผ่อนแล้วค่ะ เพราะว่าวันนี้ก็เหนื่อย เหนื่อยเหมือนกันสำหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ